สำหรับท่านที่ครอบครองพื้นที่สวนที่อุดมไปด้วยต้นไม้ใหญ่เขียวขจีแต่ยังพอมีแสงส่องลอดลงมาภายใต้พื้นที่สวนของท่านให้ได้รับแสงแบบร่มรำไรมีแสงจ้าฟุ้งกระจายก็เป็นพื้นที่ที่เหมาะอย่างยิ่งในการจะปลูกไม้พุ่มกลางหรือไม้พุ่มสูงที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเราอย่างกระตังใบแดงหรือต้นเขือง ซึ่งมีคุณลักษณะพิเศษที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยก็คือในทุกๆส่วนของลำต้นนั้นจะมีสีแดงสดใสแซมอยู่ในทุกๆส่วนเลยแล้วก็รวมไปถึงส่วนของดอกที่ออกดอกแบบช่อดอกรวมแล้วก็ให้สีแดงสดใสสร้างความน่าสนใจให้กับต้นนี้ไม่น้อยเลยและด้วยความที่เป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเราก็เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงดูได้ง่ายเพราะว่าคุ้นชินกับสภาพแวดล้อมในบ้านเราอยู่แล้วส่วนทุกท่านที่อยากจะปลูกเจ้ากระตังใบแดงไปรับชมข้อมูลปัจจัยแวดล้อมในการสนับสนุนในการเจริญเติบโตให้กระตังใบแดงเจริญเติบโตดีแล้วก็ออกดอกอวดความสวยงามให้เราได้เห็นตลอดทั้งปีครับ เราก็ไปเริ่มต้นจากถิ่นกำเนิดของเขาก่อนโดยต้นกระตังใบแดงหรือเขืองนั้นมีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเรานี่เองนะอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และก็รวมไปถึงไทยของเราด้วยนั่นเองสำหรับชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้ากระตังใบแดงก็คือ Leea rubra โดยชื่อสกุล Leea นี้ก็ตั้งชื่อให้เป็นเกียรติกับนักปลูกพืชชาวสกอตแลนด์ซึ่งมีคุณูปการอย่างยิ่งในการนำเข้าพืชพันธุ์ใหม่ๆในช่วงศตวรรษที่สิบแปดเข้ามาปลูกในพื้นที่ยุโรปแล้วก็ทำให้รับความนิยมเป็นที่แพร่หลายมีหลายต้นเลยนะครับสำหรับชื่อชนิดพันธุ์ rubra ก็เป็นคำในภาษาละตินซึ่งมีความหมายว่าสีแดงทั้งนี้ก็ตั้งชื่อตามสันฐานที่สำคัญในทุกๆส่วนของลำต้นจะมีสีแดงแซมแล้วก็รวมไปถึงที่โดดเด่นมากๆเลยก็คือในช่อดอกของเขาก็จะอุดมไปด้วยสีแดงแล้วก็นำมาสู่ชื่อไทยด้วยว่าเป็นกระตังใบแดงเจ้ากระตังใบแดงมีสรรพคุณทางสมุนไพรแต่มือเย็นไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องความเป็นประโยชน์ทางด้านสมุนไพรต้องสอบถามแพทย์แผนไทยหรือแพทย์พื้นบ้านใช้กระตังใบแดงเป็นพืชสมุนไพรอีกทีนะครับการที่เราจะนำกระตังใบแดงมาปลูกในบ้านเรือนนั้นต้องทราบก่อนว่าตัวเขาเองเป็นไม้ที่มีความสูงพอสมควรเลยนะครับเรานิยามหรือเราจัดเขาไว้เป็นไม้พุ่มกลางหรือไม้พุ่มสูงซึ่งถ้าหากเราปล่อยเขาให้เจริญเติบโตไปก็จะมีความสูงได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า จนไปถึง สาม เมตรเลยซึ่ง ถ้าไปแตะระดับ สาม เมตรนั่นก็คือเป็นไม้พุ่มสูงนั่นหมายความว่าถ้าหากเราปลูกไว้ในบ้านเรือนก็ต้องมีพื้นที่พอสมควรเลยนะครับเพื่อที่จะทำให้เขาเจริญเติบโตสูงขึ้นไปแล้วก็แผ่กว้างทรงพุ่มอวดความสวยงามได้อย่างเต็มที่กระตังใบแดงเป็นไม้พุ่มที่มีลำต้นยืนขึ้นตั้งตรงเลยนะครับแล้วก็จะมีการแตกกิ่งก้านสาขาเป็นพุ่มกว้างออกไป ตัวส่วนของลำต้นที่มีอายุมากๆจะมีเปลือกที่เป็นผิวเรียบสีน้ำตาลอมเทาถึงแม้ว่าตัวใบประกอบแบบขนนกที่มีใบย่อยหลายใบนั้นก็จะมีส่วนของสีแดงแซมเข้าไปในสีเขียวด้วยตั้งแต่ก้านใบตัวโคนใบต่างๆใบย่อยมีรูปทรงรีถึงรูปไข่แล้วก็มีปลายใบแหลมใบสีเขียวเข้มเป็นมันเลยนะครับแต่ว่าด้านล่างของใบอาจจะมีสีอ่อนกว่าเล็กน้อยตัวขอบใบนั้นจะจักเป็นฟันเลื่อยเล็กน้อยแล้วก็ใบค่อนข้างจะมีความหนาพอสมควรนอกจากนี้ส่วนที่เราอยากเห็นก็คือดอกของเขานั่นเองดอกนั้นออกเป็นช่อแบบแยกแขนงโดยมักจะออกบริเวณปลายกิ่งหรือบริเวณซอกใบดอกจะมีขนาดเล็กดอกย่อยนั้นจะมีขนาดเล็กเต็มไปหมดเลยนะครับจะมีสีแดงเข้มแล้วก็จะมีดอกที่แท้จริงผลิบานออกมาห้ากลีบดอกมีลักษณะสมมาตรเลยนะครับคุณงามความดีของเจ้ากระตังใบแดงนอกจากจะมีสีดอกที่มีสีสันสดใสแล้วก็ขนาดเล็กมีจำนวนเยอะมากแล้วดอกเหล่านี้ยังดึงดูดแมลงไม่ว่าจะเป็นผึ้งหรือผีเสื้อซึ่งช่วยสร้างชีวิตชีวาให้กับสวนได้ดีมากๆเลยสำหรับท่านที่ครอบครองกระตังใบแดงอยู่ก็จะรู้ว่าเจ้ากระตังใบแดงนั้นเป็นต้นไม้ที่ออกดอกตลอดทั้งปีเลยแต่พิเศษสักนิดในช่วงฤดูฝนเขาจะให้ดอกมากเป็นพิเศษแล้วก็มีการเจริญเติบโตมากๆในช่วงฤดูนี้เพราะเนื่องจากว่าเป็นพืชที่ชื่นชอบความชื้นสูงและโดยในธรรมชาติเราก็พบเขาอยู่ในพื้นที่ป่าแล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีความชื้นสูงด้วยนั่นเองสำหรับท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากจะปลูกเจ้ากระตังใบแดงก็สำรวจตรวจสอบพื้นที่ก่อนเลยนะครับว่าหนึ่งเลยเรื่องของแสงแดดนั้นไม่แนะนำให้ปลูกเจ้ากระตังใบแดงในพื้นที่รับแสงแดดเต็มวัน ควรจะปลูกในพื้นที่ที่มีการพรางแสงแล้วโดยพื้นที่บริเวณสวนนั้นเป็นพื้นที่ร่มรำไรมีแสงจ้าฟุ้งกระจายหรือหากท่านมีต้นไม้ใหญ่ที่ปลูกคลุมอยู่ภายในสวนของท่านแล้วอยากจะปลูกเจ้ากระตังใบแดงลงไปก็เหมาะมากๆเลยแต่ตัวพุ่มใบนั้นควรจะมีแสงส่องลอดลงมาบางช่วงระยะเวลาจนได้ระดับที่เรียกว่าร่มรำไรมีแสงจ้าฟุ้งกระจายแบบนี้เป็นพื้นที่ที่เหมาะอย่างยิ่งในการปลูกเจ้ากระตังใบแดงเลยครับโดยการเตรียมดินก็ไม่ยุ่งยากแต่ประการใดก็สามารถจะปลูกลงไปในดินโดยตรงหรือปลูกลงในกระถางก็ได้มีหลักคิดนิดนึงครับก็คือขอให้ปรุงดินให้มีอินทรีย์วัตถุสูงๆร่วนระบายน้ำดีถ่ายเทอากาศได้ดีสามารถใช้ดินเดิมตรงนั้นแล้วก็นำขึ้นมาหนึ่งส่วนผสมคลุกเคล้ากับอินทรีย์วัตถุแล้วก็ใช้เป็นวัสดุปลูกได้เลยเรื่องของการให้น้ำก็ไม่ยุ่งยากแต่ประการใดอย่างที่บอกไปในตอนต้นเลยก็คือว่าเจ้ากระตังใบแดงนั้นเป็นต้นไม้ที่ชื่นชอบความชื้นสูงพอสมควรในช่วงฤดูฝนที่เขาได้น้ำมากๆเขาก็จะออกดอกได้ดีมากๆเลยอย่างไรก็ตามรดน้ำวันละหนึ่งครั้งก็เพียงพอแล้วนะครับไม่ต้องถึงให้กับชื้นแฉะอันนี้โอกาสที่จะสร้างความเสียหายให้เกิดรากเน่าโคนเน่ามีได้สูงเลยถ้ามีน้ำมากๆแล้วเกิดอาการใบเหี่ยวเฉาแล้วก็ตัวบริเวณ โคนต้นที่ติดอยู่กับดินนั้นแบบนี้เป็นไปได้มากๆเลยครับที่มีเชื้อราสาเหตุทำให้เกิดอาการโคนเน่าเกิดขึ้นได้เกิดอาการในลักษณะนี้แนะนำให้ใช้ไตรซานในการผสมน้ำฉีดพ่นนะครับให้ทั่วทรงพุ่มเลยแล้วก็ราดรดลงไปบริเวณที่โคนต้นด้วยทำอย่างนี้สักสองรอบห่างกันสัก สามถึงห้า วันนะครับไตรซานก็จะเข้าไปกำจัดเชื้อราสาเหตุของโรคเน่าโคนเน่าต่างๆเหล่านั้นได้ดีมากๆเลยใช้ติดต่อกันสักสองรอบนะครับนอกจากนี้แล้วถึงแม้ว่าเจ้ากระตังใบจะชื่นชอบความชื้นสูงมากๆก็ตามแต่ในช่วงฤดูแล้งเขาก็สามารถจะทนแล้งได้พอสมควรสามารถจะขาดน้ำได้นับสัปดาห์อยู่นะครับอย่างไรก็ตามอย่าทำร้ายเขาถึงขนาดนั้นเลยนะครับเรายังคงให้น้ำอย่างต่อเนื่องไปและแน่นอนเขาก็จะผลิตดอกให้เราได้เห็นได้ชื่นชมตราบใดที่เรายังรดน้ำให้เขาอยู่นั่นเองนะครับและอย่าลืมในเรื่องของการบำรุงดูแลรักษาให้ต้นนั้นอุดมสมบูรณ์ถ้าไม่ต้องการใช้ปุ๋ยเคมีเลยก็ได้ใช้แต่เพียงปุ๋ยคอกหรืออินทรีย์วัตถุต่างๆไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยมูลไส้เดือนแบบนี้โรยลงไปที่ตัวโคนต้นของเขาถ้าเป็นไปได้ก็พรวนดินให้มีความลึกประมาณสัก ห้าถึงสิบ เซนติเมตรด้วยแบบนี้จะทำให้โครงสร้างของดินดีแล้วก็มีธาตุอาหารไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจนฟอสฟอรัสและก็โพแทสเซียมทยอยปลดปล่อยออกมาสนับสนุนการเจริญเติบโตของเจ้ากระตังใบแดงได้ดีมากๆเลยนอกจากจะมีโรคที่เข้าทำลายเขาได้จากการที่มีความชื้นสูงมากๆก็ยังมีศัตรูพืชที่สามารถเข้าทำลายแล้วก็ทำให้ความสวยงามของเขาลดน้อยถอยลงไปมากๆก็คือแมลงปากกัดชนิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นตั๊กแตนหรือหนอนผีเสื้อต่างๆที่จะเข้ามากัดกินใบของเขาเป็นที่โปรดปรานมากๆเลยนะครับ ถ้าต้นกระตังใบแดงของท่านอุดมสมบูรณ์แล้วถูกเข้าโจมตีบ้างมีปริมาณใบที่เสียหายไม่มากนักมือเย็นก็แนะนำว่าปล่อยให้เขาได้รับประทานบ้างเพราะว่าเจ้าหนอนน้อยต่างๆเหล่านั้นจะกลายมาเป็นผีเสื้อซึ่งมาสร้างความสวยงามให้กับเราในอนาคตนั่นเองอย่างไรก็ตามถ้ามีปริมาณมากจนถึงกับระบาดและทำให้กระตังใบแดงของเรานั้นสูญเสียความสวยงามสูญเสียพื้นที่ใบที่ใช้ในการสังเคราะห์แสงลดลงไปมากๆมือเย็นก็แนะนำให้ท่านใช้ไลนิ่งในการผสมน้ำฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆนะครับเจ้าไลนิ่งจะกำจัดเจ้าหนอนต่างๆเหล่านั้นให้ล้มหายตายภายในห้าชั่วโมงแต่มีเงื่อนไขว่าไลนิ่งนั้นจะต้องถูกฉีดแล้วก็เคลือบลงไปบนผิวใบเมื่อหนอนน้อยต่างๆเหล่านั้นมากินเขาก็จะล้มหายตายไปนั่นเองนะครับพยายามฉีดพ่นให้ท่วนทั่วทั้งทรงพุ่มหน้าใบหลังใบฉีดพ่นให้ครบเลยนะครับแล้วก็ฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆชีวภัณฑ์อย่างไลนิ่งจะเกิดประสิทธิภาพมากในช่วงนั้นนั่นเองนะครับหากท่านมีพื้นที่สวนที่มีร่มเงาแล้วก็มีคุณภาพแสงในระดับร่มรำไรมีแสงจ้าฟุ้งกระจายและต้องการต้นไม้เลี้ยงง่ายดอกสวยแบบนี้มือเย็นแนะนำกระตังใบแดงนะครับหากท่านใดปลูกแล้วได้ผลเป็นอย่างไรอย่าลืมแนะนำวิธีการเลี้ยงดูของท่านเพื่อเป็นประโยชน์กับท่านอื่นๆโดยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่รักและชื่นชอบต้นไม้และประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลงและตัวท่านเองก็ไม่อยากใช้สารเคมี ในการป้องกันกำจัดเจ้าโรคและแมลงต่างๆเหล่านั้นที่เข้าทำลายต้นไม้ของเราให้ล้มหายตายไปหรือสูญเสียความสวยงามไปเยอะเลย มือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทยซึ่งมีทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรคแล้วก็ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชอย่างเอาอยู่และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีไว้เป็นอันตรายต่อเราลูกของเราสัตว์เลี้ยงของเราซึ่งจะส่งผลต่อระบบนิเวศในพื้นที่ของเราด้วยนั่นเองนะครับสามารถจะสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada และก็รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทยรวมไปถึงแอดไลน์คุยกันกับ Apply Chem ได้โดยตรงตามที่อยู่นี้เลยนะครับซึ่ง Apply Chem จัดส่งเร็วด้วยนะครับสาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆมีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอครับเชิญชวนท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้มีโอกาสหลงมาเจอมือเย็นเป็นคลิปแรกแล้วก็เชิญชวนท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้และถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใครและนอกจากนี้ถ้าหากท่านคิดเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์กับกัลยาณมิตรที่รักและชื่นชอบต้นไม้ด้วยกันแล้วก็เชิญชวนท่านได้กดไลค์หรือกดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอกระตังใบแดงแล้วก็แอปพลายเกมประเทศไทยขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ นอกจากกระตังใบแดงจะติดเมล็ดได้ง่ายแล้วแต่วิธีการที่มักจะนิยมใช้ในการขยายพันธุ์ของเขาก็คือการปักชำแล้วก็การตอนกิ่งหากท่านใดมีกระตังใบแดงไว้ในครอบครองลองตอนกิ่งแล้วก็ลองปักชำดูนะครับงอกรากง่ายได้เช่นกันครับ